สวัสดีครับพบกับรายการไอ้ก็ไม่รีวิววันนี้ผมก็จะมาเล่น Let's Play Minecraft นะครับ ก็จะเป็นซีผมเล่นในเวอร์ชัน 1.7.2 ก่อนแล้วค่อยเป็น 1.8 ทีหลังนะฮะ โอเคทีแรกผมอัดหนึ่งครั้งแล้วแต่มัน fail อุตส่าห์พัฒนาเยอะเลยอะ fail หมดเลย บนเช็ด แหลกแหลกการแหลกแล้ว too many item มาทำไม ของก็เหมือนเดิมหมดเลย ซีดเดิมที่ผมเล่น ตรงนั้นก็ไปทุ่งธนวัฒน์จำได้ เช้าเดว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  อันนี้ผมตุนไม้ไว้เยอะก่อนนะครับมันต้องใช้ทรัพยากรไม้เยอะมาก ผมก็ไปสร้างบ้านตรงด้านนู้นนะฮะนั่นนะ ตอนนั้นนะ แล้วคลิปก็ เสียหมดเลย อุตส่าห์เล่นได้ต้องเยอะแยะแยะแยะเยอะเยอะเลย เกือบได้สร้างบ้านหรูแล้วด้วยตอนนั้นนะ ไม้สักหนึ่งชุดก็ยังดีอ่ะ เพราะมันก็ต้องใช้เยอะมากๆเลยที่ผมเล่นมา ผมใช้เยอะแต่คนอื่นจะใช้เยอะกว่าไม่รู้นะ ตามจริงแล้วผมจะใช้เยอะ แรกๆผมจะสร้างบ้านเป็นตัวบ้านเลยแหละ ผมจะไม่ขุดดินอยู่ คือมันไม่ตรงตามสเปคผม ผมลบตัว Game นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ลงใหม่อ่ะ ก็เลย texture pack หายหมดเลย ผมว่าจะลงใหม่นะ texture pack เนี่ย ลง mod ส่วน mod ไหมครับเนี่ย ผมไม่แคร์หรอกนะ เพราะว่ามันลงไม่ได้ ได้ครึ่งชุดละ ต้องสร้างบ้านก่อนนี่ก็มืดที่รู้ โอ้ยโอเค ครับ แถวนี้วัวมันเยอะฮะ เฮ้ยตรงนั้น ผมไปสร้างบ้านแถวๆอื่นบ้างดีกว่า จำได้ผมทานตะวันไว้ด้วย สวัสดีครับคุณวัว โอ้ย pumpkin ยอด seed พันใน Gamer TV นี่ใช้ได้เลย pumpkin นี่มายังไงออกป๊อปปี้ รีบแหละ มีกงมีไก่แล้วก็ว่าไปนะแต่ว่าแกะไม่มีนะหาไม่เจอ แต่ว่าทุ่งหญ้าอย่างนี้แกะก็เกิดได้ผมเอ้ยนั่นแกะเหรอไม่ใช่ไก่หรอกเหรอ เฮ้ย3ตัวพอดีด้วย ที่เล่นอันเก่าที่ผมเล่นผมไม่เจอแกะด้วยนะ คิดดู แล้วคราวนี้ก็มาเจอแกะ ตรงแค่ไหน โอ้ยมีแกะสีด้วย โอเคได้เนื้อมา โอเคได้เวลาสร้างบ้าน ผมค้าบนเลย โอ้ตรงนั้นมีน้ำเนี่ยเดี๋ยวทำฟาร์มด้วย อุดมสมบูรณ์ครับแถวนี้ ถ้าเจออามาดอนไม้ก็ได้เจอแตงโม มั้งนะครับ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้เจอ แตงโมนี่หาง่ายในอามาดอนเลยอะ สร้างใหญ่ๆเลยดีกว่า ไม่กลัวแรงสิ้น1 2 3เว้น2 1 2 3อุ้ย มาตรงนี้ สร้างใหญ่ไว้ก่อนครับสำหรับเรา ไม่น่าคาบไม้หมดเลย ไม่ไร ทำอย่างนี้ไปเลย วางที่ผิดอีกแล้ว ชุบชุบ กี่นาทีแล้วเนี่ย โอเค 6-7 นาทีประมาณนี้ เอา วางผิดอีกแล้ว ปิดผิดเถอะ ทำอย่างนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยถูกแล้ว ปิดขอบมันไว้ดีกว่าผมว่ามันดีนะเอาคราวนี้วางผิดของแท้ สร้างบ้านแบบปิดขอบมันปิดขอบตรงนี้มันก็ดีเหมือนกันนะดีไปอย่างมันก็สวยใช้ได้ สำหรับผมนะ เนี่ยปิดแบบเนี้ย สำหรับผมมันใช้ดีเลย นี่ฮะ โอเค ตกครับ ไลล่า achievement ไม่ใช่ นี่ วางกล้องตรงนี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Favorite กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ